ซูมให้ใหญ่
วิธีถอดยางใบปัดน้ำฝนรถยนต์นะครับ นี่เราก็เงยยางใบปัดไปหาท้องฟ้านะครับ แล้วก็ กดตรงสลักเล็กๆเนี่ยด้าน นิ้วชี้น้าไก่มือซ้ายนิ้วชี้ตรงนั้นมีสลักเล็กๆกดลงไปแล้วก็ดันมันลงล่าง มันก็ถอดออกจากไอ้เหล็กก้านเหล็กนี่ครับก็ดันขึ้นบนอีกทีครับหลุดแล้วครับ นี่ครับตรงนิ้วชี้น้าไก่มือซ้ายนิ้วชี้เนี่ยจะเป็นสลักเล็กๆตัวล็อก
ล็อกตัวนี้ตัวล็อก
นี่ครับ
เราจะใส่แล้วก็หันอย่างนี้
ตัวล็อกเล็กๆทีนี้เราจะใส่กลับเข้าไปแล้วก็ใส่ท่านี้เลยครับ
ช่องขวา
ให้ยางมันเงยไปขนานกับฟ้า
ช่องขวาปล่อย
แล้วก็ใส่ไปในช่องด้านขวานะช่องด้านขวาแล้วก็ดึงกลับมา ขึ้นบนมา แล้วก็ดันขึ้นบน
ล็อกแล้วต้องใส่ช่องนี้
นั่นเข้าล็อกแล้วครับ
มันจะถอดเดี๋ยวไม่ถอดแล้ว
เข้าล็อกแล้วครับ มันจะดังแก๊กไง
ต่อไปตัวละเอียด
ตัวล็อกมันล็อกแล้วครับ
จะดูวิธี
แล้วก็พับมันลงมาอีกทีแล้วก็
เห็นชัดป่ะ
พับไปที่กระจก
ซูมมัน
สวัสดีครับ